ก่อนมีใครก็ดีครับถึงนี้ยังไม่มีคนมา ตรีกายที่เขาบอก วางรากฐานชีวิตเพื่อวิธีการตรีกาย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เรา เรียนรู้มาจากคุณหมอในวันแรกนะครับว่าชีวิตมันมีส่วนที่เป็นทั้งร่างกายและจิตใจแต่ภาษาที่ผมใช้มันเป็นภาษาหมอผีไงไม่ใช่ภาษาวิชาการผมจะประดิษฐ์คำที่แปลกๆมาใช้ คือถ้าคำเหมือนเพื่อนมันจะขายไม่ค่อยออกไหม ตรีกายก็คือที่ผมให้ดูเมื่อเช้าตรีกาย นะชื่อผมยังไม่ได้บอกเลยอ่านว่าสรติครับสรติ สรติภูมิโพธิ อันนี้ตั้งเองครับไม่ได้พ่อแม่ตั้งให้ครับ
ภูมิโพธิ
ภูมิโพธิครับ
หนูอ่านทุกตัวเลยภูมิโพธิ
ไม่ให้มันจะไปซ้ำกับท่านนะอย่างนั้นมันจะได้ใกล้เคียงไม่ได้ ภูมิโพธิสรตินะครับภาษาสันสกฤต มาจากบาลีใช้ว่าสติ บาลีใช้ว่าสติ ภูมิโพธิ อันนี้ไปบวชมาเดินจงกรมอยู่นานไม่ได้คิดออก คิดเองนะ ใน Wellness City เรามีหลายองค์กรนะ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและองค์กรเป็นองค์กรหนึ่ง เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เราจะทำเรื่องนี้ เราได้เรียนกับคุณหมอมาแล้วสิ่งที่คุณหมอบรรยายอยู่ในนี้หมดเลยนะ หลายคนซื้อไปใครไม่ก็ไปทบทวนได้ ในศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและองค์กรเรามีแนวคิดแบบนี้ ซึ่งสอดคล้องกับ หลักการของคุณหมอนะครับผมก็เลยมาร่วมงานกับคุณหมอ เราจะพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณให้สมดุล นะครับเพื่อที่จะทำให้คนมีความสุขก่อน ร่างกาย จิตใจจิตวิญญาณให้เกิดความสมดุลนะ เพื่อนำไปสู่ความสุข ระบบการศึกษาทุกวันนี้ก็สอนแต่ให้คนคิด คิดมากยิ่งทุกข์มากนะ จริงๆครับ คนที่คิดมากมันยิ่งทุกข์มากทำไมมันทุกข์รู้ป่ะครับ คือจบการศึกษาสูงเนี่ย มันรู้แล้วมันเวลาใครมากระทบมันจะขึ้นนะ ไอ้กูถูกนะ ถ้ามีคำว่ากูถูกก็อะไรนะ มันจะร้อนนะรุ่มร้อนในชีวิตนะ เวลาไปทำงานไอ้เด็กใหม่ไปแรงครับกูถูก เป็นนะเป็นผมเคยสมัยอยู่การบินไทยมันก็มีอาการแน่นเหมือนกันแต่ มันแน่น เจ้านายไม่รู้เรื่องเลย เห็นไหม โอ้ เห็นไหม นะครับพวกมาใหม่จะคิดว่าโอ้โห เจ้านายไม่ฉลาดเลยวะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะคนใหม่เวลาทำงานนะ ผมไม่ได้แพ้ใครตัวเองอยู่ไม่ได้นะต้องบอก นะใครที่มีความคิดแบบนี้รีบเปลี่ยนนะมันจะอยู่ยาก นะครับสิ่งที่เราเรียนมากับวิธีการคิดเนี่ย กับวิธีการทำมันคนละอย่างถ้าคิดยิ่งคิดซับซ้อนยิ่งดีแต่เวลาไปปฏิบัติยิ่งง่ายยิ่งดี นะเพราะว่าเราทำมันทำได้ทีละอย่าง มันจะทำได้เรียบง่ายแต่เวลาปฏิบัติคิดเนี่ยซับซ้อนเนี่ยโอ้โหเพื่อนถึงอึ้งหนึ่งตะลึง อันนี้ก็เริ่มซับซ้อนแล้วเนี่ยไปเสนอเวทีไหนก็เริ่มมึนนะ ที่นี่เราเชื่อว่าเอาให้คนมีความสุขก่อนและใส่คนเข้าไปในทำงานการทำงานคนที่มีคำทำงานด้วยความสุข งานมันจะออกมาดีครับมีคุณภาพที่ผมเรียกว่าเนี่ย ทำงานยังไงมีคุณภาพคือทำงานและจิตใจมันดีนะฮะ สังเกตดูนะคนที่ทำงานมีคุณภาพหน้าตามจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะสังเกตดูใครๆก็อยากเข้าใกล้ใช่ไหมเราสังเกตเพื่ออยู่ใกล้แล้วมันเย็น มันถ้าไปอยู่ใกล้พวกนี้โอ้โหมันร้อนนะ ไปไหนก็ชวนนินทาแต่เพื่อนชวนติคนโน้นคนนี้ แต่บางคนที่มันธาตุเดียวกันนะเข้าใกล้แล้วมันโอ้จะคลุกกัน นัวเนียเลยกอดคอจมน้ำนะได้นินทาคนอื่นโอ้ยชีวิตมันสนุกแต่มันไม่รู้หรอกกำลังตกกอดคอกัน จมน้ำไม่รู้ตัวนะครับ เนี่ย สังเกตดูใจของเราให้ดีพอมีความสุขงานก็จะออกมาดีประสบความสำเร็จ สำเร็จมันไม่ใช่ได้แต่งานนะได้ทั้งคนได้ทั้งสังคมมันทั้งหมดนะ นี่คือความเชื่อของเรานะครับซึ่งเรากำลังจะ เปิด หลักสูตรปริญญาตรีการจัดการสุขภาพชุมชนขึ้นที่นี่ ขึ้นที่เวลเนสซิตี้เนี่ยนะครับกำลังประสานกับสถาบันอยู่ในปี 58 โดยเราจะพัฒนาคนให้มีเนี่ย ให้เป็นซูเปอร์แมนเลย นะเป็นการศึกษาที่กินนอนนะผมจะพาตื่นทำวัดตั้งแต่ตี 5ผมจะพาทำเองดูที่4 ปีมันไม่เกิดให้มันรู้ไป เราไปเห็นการศึกษาทุกวันนี้เราดูสิ เราส่งลูกเข้าไปเรียนเสียหมด จากที่มันเคยเชื่อฟังพ่อแม่มันไม่เชื่อฟังเลยพ่อแม่เลยเนี่ย แม่บอก เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนะที่นี่เราจะผลิตนะให้เด็กที่มีคุณภาพมีจิตใจดีนะมีทั้งด้าน จิตวิญญาณเป็นแกนกลางอารมณ์ร่างกายสังคมอาชีพนะครับจบแล้วไม่ต้องไปถือกระดาษเล่หาอาชีพไม่ต้องนะ พอจบแล้ว มันเลี้ยงตัวได้เลยเลี้ยงตัวได้เลยให้การศึกษาในอุดมคติเดี๋ยวนี้จบปุ๊บแบกปริญญาเล่หางานไปเป็นลูกจ้างเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะครับเราจะสอนให้เขาสร้างอาชีพเอง สิ่งแวดล้อม อันนี้สติปัญญา อันนี้แบบความคิดสติปัญญาแบบคิดเป็น อันนี้สติปัญญาแบบดับทุกข์เป็นน่ะแก้ทุกข์เป็นเวลามีอะไรมากระทบใจมันทุกข์แล้วมันแก้เป็น เด็กทุกวันนี้เป็นไงครับ จบสูง แพทย์นักเรียนแพทย์จุฬา ผู้สาวบอกทิ้งมันโดดตึกตายเลยโอ้ยโง่แต่นอก นี่คือโง่ในความหมายของผมนะครับไม่ใช่เวลาผมพูดว่าโง่คือโง่หมายถึงจิตมันโง่นะไม่ได้หมายถึงว่าตัวนี้นะ นั้นเวลาได้ยินผมว่าเฮ้ยจะไม่โง่นะสุดเจ้าอย่าโกรธกันนะ คือถ้าใครที่นั่งง่วงนี่คือโง่เลยนะครับ อันนี้คือโง่จิตมันโง่ อันนี้โง่นะ แล้วก็อีกอันนึงนะมันจะ ระวังดีๆนะอันนี้ โอเค นะครับก็ทำความรู้จักกันเบื้องต้นว่าเรากำลังทำอะไรที่นี่นะครับ กายา อธิบายกันก่อนนะครับกายา กายาตัวนี้ มาจากภาษาอะไรไม่รู้น่าจะเป็นละตินหรือกรีกผมไม่แน่ใจนะ เราก็ยืมมาจากนี้ มาใช้อักษรไทยก็คือกาย ก็คืออันนี้กายเล็กๆนี้แต่กายจริงๆเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับมันเชื่อมโยงกันหมด